สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการธรรมะบริหารชีวิต และบริหารจิตให้ใจเป็นสุขอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฟ้ามีคำถามจากทางบ้านค่ะ ซึ่งคนหลายคนอาจเป็นเช่นนี้นะคะ คือทำไมเวลาคนที่สวดมนต์ไหว้พระยังมีจิตใจที่เร่าร้อนอยู่ และพุทธศาสนาสุภาษิตข้อนี้คือ
อันทตมังตถาโหติ ยังโกโทสหเตนะรัง
เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามพุทธศาสนาสุภาษิตข้อนี้กับพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ไปค่ะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ วันนี้ค่ะฟ้ามีคำถามจากทางบ้าน ซึ่งเป็นคำถามสำหรับคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ มีคำถามว่าบุคคลที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ แต่ทำไมยังมีจิตใจที่เร่าร้อนอยู่เจ้าคะ
ความเร่าร้อนของใจเนี่ยหรือเป็นคนใจร้อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ายามปกติเขาจะคิดเรื่องดีๆไม่ได้เวลาเขาไม่โกรธเขาคิดถึงเรื่องดีๆยังไม่มีเรื่องราวอะไรมากระทบใจเขาเขาก็ทำเรื่องที่ รู้สึกว่าเป็นบุญเป็นกุศลอยู่แหละนี่ก็โดยทั่วไปเราก็เป็นกันอย่างนี้เวลาสวดมนต์เนี่ยในยามนั้นน่ะก็คงไม่มีเรื่องอะไรที่มันทำให้จิตใจเร่าร้อนเนาะเขาก็ยังสงบสงบดีอยู่เวลาไปสวดมนต์เนี่ยในอารมณ์อย่างนั้นก็สวดได้เพราะเขาคิดว่าการสวดมนต์นะเป็นบุญของเขาเขาก็ทำทีนี้การสวดมนต์เนี่ยในขณะสวดเนี่ยก็อย่าไปคิดเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่เกิดความเร่าร้อนในระหว่างสวดเนี่ยก็สวดได้แหละสวดจนจบแหละไม่โกรธหรอกแต่ที่เป็นคนโกรธง่ายเนี่ยสาเหตุก็น่าจะมาจากเมื่อยามปกติเนี่ยเวลามีเรื่องอะไรกระทบจิตใจเนี่ยไม่ค่อยอดทนไม่ค่อยที่จะข่มใจแต่การอดทนหรือการข่มใจเนี่ยมันก็แต่ละคนมันก็มีไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยก็ฝึกมาเขาก็จะมีความอดทนหรือว่าความข่มใจเนี่ยได้ดีแล้วผู้ที่ไม่มีหรือมีน้อยในเรื่องของการข่มใจเขาก็จะมีความอดทนน้อยหน่อยแต่สำหรับบางคนเนี่ยบางเรื่องก็อดทนได้ดีแต่บางเรื่องก็ไม่อยากอดทนเหมือนกันนะทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแก่เขาโดยตรงทุกเรื่องนั่นแหละแต่บางเรื่องเนี่ยมันแทงใจบางเรื่องมันก็ไม่ค่อยแทงใจเนี่ย
บางเรื่องมันมันเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วมันปี๊ดขึ้นมาเลย
เออ เออใช่ใช่บางเรื่องเนี่ยมันก็ทนได้เพราะมันไม่เขาเรียกว่าไม่ไปจี้ใจดำอะไรเงี้ย
เจ้าค่ะ
ไม่ไปแทงใจเงี้ยเรื่องทั่วไปเงี้ยก็แค่ว่าหงุดหงิดนิดหน่อยแต่บางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ กระทบความรู้สึกที่เขาจะอ่อนไหวในเรื่องนั้นหน่อย
เจ้าค่ะ
อย่างนี้ก็จะไม่อยากจะทนละความอดทนของคนบางคนเนี่ยถ้าเป็นคนที่ไม่มีอำนาจเป็นคนที่อยู่ในภาวะของผู้ที่ต่ำชั้นทางสังคมปากเสียงอะไรก็พูดไม่ได้อะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะพูดไปไม่ได้เพราะกลัว
ถึงแม้แต่จะไม่พอใจก็ไม่กล้าจะแสดงอารมณ์ออกมา
ก็ต้องก็ต้องทนไว้แต่ในใจอะเดือดปุดๆอะแต่แสดงออกไม่ได้ก็ต้องพยายามข่มใจเอาไว้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พยายามทำสีหน้าให้เรียบเข้าไว้เพราะนั่นน่ะแสดงออกไปแล้วก็สวยแน่ๆ
นั่นแสดงว่าเวลาเรามีอารมณ์โกรธมันมีทั้งที่เราเก็บเอาไว้ในใจแต่แสดงไม่ได้กับที่แสดงออกมาได้เลย ใช่ไหมเจ้าคะ
อย่างที่บอกคนที่ยังมีความกลัวกลัวผลกระทบติดตามมาเนี่ยเขาแสดงออกไม่ได้มากนะบางคนก็เลยไปแสดงในสัตว์หรือบุคคลอื่นที่เขาสามารถที่จะระบายอารมณ์โกรธได้
เจ้าค่ะ
พวกเขาเหล่านั้นก็เลยเป็นที่รองรับอารมณ์ไปเพราะกับคนบางคนเนี่ยเขาไม่กล้าแสดงออกถึงไม่พอใจยังไงก็จะเก็บเงียบนี่มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่มีอำนาจในสังคมอะไรนักแต่ถ้าเราคนที่มีอำนาจมากมีพลังเยอะมากสูงเนี่ยนะพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เห็นเนี่ยก็ไม่อยากจะอดทนนะไม่ชอบอดทนนะเพราะว่าตนเองเนี่ยมีพลังเยอะบางคนเนี่ยก็อดทนได้นะเพราะอะไรเพราะเขารู้อะไรเป็นอะไรว่าควรจะแสดงออกหรือไม่อย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อมีอำนาจบางทีมันก็เมาในอำนาจเนาะใครทำอะไรขัดใจไม่ได้ก็เลยจัดการเลยคือไม่ต้องเกรงใจนะจัดการเลยแหละดังนั้นเนี่ยคนมีอำนาจจึงต้องมีธรรมแหละต้องมีธรรมะจึงจะไปสร้างความอดทนให้มันสูงขึ้นนะธรรมะก็คือประเภทที่ว่ามีเมตตากรุณาบ้างมุทิตาเบกขาบ้างอย่างนี้ก็จะทำให้คนที่มีอำนาจเนี่ยเขาก็ไม่แสดงออกรุนแรงเกินไปเพราะเขามีธรรมสำหรับข่มใจแต่ถ้าเราคนที่มีภูมิธรรมดีแล้วเนี่ยถึงเขาจะมีอำนาจมากหรือไม่มีอำนาจเนี่ยแต่ด้วยอำนาจภูมิธรรมที่เขามีเนี่ยนะเขาสามารถข่มใจไว้ได้ไม่ให้ไปกระทบกับบุคคลอื่นในลักษณะที่เป็นการเบียดเบียนแต่ก็อาจจะมีความไม่พอใจอยู่บ้างแต่เขาจะข่มข่มไม่ให้แสดงออกทางกายและวาจา
เจ้าค่ะ
คือไม่อยากจะทำร้ายใครอะนะก็เข้าใจว่าทำร้ายนะมันก็ไม่ดีอย่างนี้เขาเรียกว่าแบบคนมีภูมิธรรมอย่างยกตัวอย่างมา
เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าคะ อย่างคำถามเขาบอกว่าคนในครอบครัวของเขาเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ ชอบสวดมนต์ไหว้พระไม่เคยขาดตักบาตรตลอดเวลา แต่เขารู้สึกว่าเหมือนทำไมทุกครั้งที่มีอารมณ์โกรธนะคะ มีอารมณ์โกรธที่แรงแล้วก็ยังมีจิตใจที่ชอบสาปแช่งผู้อื่น ทั้งๆที่ก็คือสงสัยว่าทั้งในครอบครัวเนี่ยคนนี้เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอเยอะที่สุด แต่ทำไมยังมีอารมณ์โกรธหนักมากกว่าผู้ที่อาจจะไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระตลอดเวลานะเจ้าค่ะ
ตอนที่เขาสวดมนต์เนี่ยเพราะเขาคิดว่าเป็นบุญของเขา แต่ในช่วงที่เวลาไม่ได้สวดแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีในลักษณะที่จะต้องระมัดระวังอะไรไม่มีสติสัมปชัญญะในการควบคุมอารมณ์เนี่ยไม่ระมัดระวังในอารมณ์ว่ามันจะไปกระทบอะไรกับผู้ใดแต่เรื่องเหล่านี้นะมันแยกอารมณ์กันนะไอ้ตอนที่เขาสวดมนต์ก็คงไม่โกรธแล้วเนาะแต่ไอ้ตอนที่เลิกสวดแล้วตอนนั้นก็ต้องระวังนะทีนี้ทีนี้ใช่ว่าจะขึ้นกับคนที่แสดงความโกรธได้อย่างนั้นทั้งหมดคู่กรณีนี้ก็สำคัญนะต้องรู้จักที่จะมีความเข้าใจเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องที่กระทบอะไรอย่างเงี้ยที่ว่ากระทบเนี่ยคือกระทบในส่วนที่มันเป็นสิทธิ์เป็นอำนาจที่เขามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาเนี่ยมีสิทธิ์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเราก็มีสิทธิ์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ทีนี้การคุยกันเนี่ยก็ตกลงกันให้ดีว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องแสวงหาจุดร่วมและมีการสงวน เรื่องที่มันเป็นส่วนตัวบ้างต้องคุยกันให้ดีไอ้การแสวงหาจุดร่วมเนี่ยมันเป็นความจำเป็นสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันในสังคมนะจุดร่วมกันทำให้เราเนี่ยคบกันได้อยู่ด้วยกันได้เนี่ยก็ควรจะมีเรามองหาจุดร่วมกันว่าอะไรเนี่ยเรามีความชอบใจยินดีเหมือนกันแสวงหาจุดนั้นแล้วก็อยู่ด้วยกันเรื่องที่มันเป็นเรื่องเฉพาะส่วนตัวอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามันมีจุดต่างซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะส่วนบุคคลเนี่ยก็ต้องตกลงให้ดีว่าอะไรเป็นเรื่องของบุคคลนะเรื่องส่วนตัวใช่ไหมดังนั้นการที่เราจะทำอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยเมื่อคิดว่าเราเนี่ยอยู่ยังไงอย่างไรเสียมันก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะในสังคมอันนี้นะก็ต้องคิดถึงอย่างนี้แหละ
พระอาจารย์เจ้าคะทีนี้สิ่งที่เขาสงสัยเนี่ยเขาสงสัยว่าการสวดมนต์ไหว้พระหรือนั่งสมาธิเนี่ย
อืม อืมไม่ได้ช่วยใช่ไหม
อย่างมันไม่ได้ช่วยทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบร่มเย็นบ้างเลยหรือเจ้าคะ
อ่า จะให้มันตรงประเด็นก็คือว่าเขายัง
มันเหมือนการฝึกจิตอะค่ะเจ้า
เขายังไม่เข้าใจการฝึกจิตอบรมจิตเขายังไม่เข้าใจถึงในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเขาปฏิบัติธรรมในบางส่วนแต่ในอีกหลายๆเรื่องบางทีเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ช่วงปฏิบัติธรรมถ้าเขาคิดว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมเนี่ย
เจ้าค่ะ
เขาจะระวังตั้งสติทุกอารมณ์ที่มันเข้ามากระทบเวลาสวดมนต์ก็ก็คือดีช่วงดีแต่เวลาเลิกสวดมนต์แล้ว ไม่ใช่หมายความว่าจะเลิกตั้งสติจะทำอะไรก็ทำปล่อยกิเลสให้มัน ไปทำร้ายใครก็ได้นั้นไม่ใช่แต่ละคนก็มีสิทธิ์ส่วนตัวใช่ไหมว่าจะละเมิดกันไม่ได้เช่นถึงการทำร้ายกันอะไรอย่างเนี้ยมันก็เกินไปละนะถึงกับการฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็มันเกินละนะ
เจ้าค่ะ
ผิดศีลธรรมละ ทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยถ้าเข้าใจว่าการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีทุกอารมณ์ที่เข้ามากระทบคือต้องตั้งสติกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างที่เข้ามากระทบแหละการตั้งสติเนี่ย ซึ่งก็ต้องพร้อมทั้งสัมปชัญญะด้วยเพราะตื่นขึ้นรับอารมณ์ให้มันทันแล้วก็รู้ด้วยว่าอารมณ์ที่เข้ามากระทบนั้นเนี่ยจะต้องจัดการมันอย่างไรใช้วิธีจัดการแบบมีเหตุมีผลนะอย่างมีเหตุมีผลก็คือว่าเราเนี่ยรู้จักที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาวด้วยไม่ใช่แหมยึดเอาเหตุเอาผลแบบชนิดที่ว่าเอาเป็นเอาตายนะคือชีวิตเนี่ยมันจะให้เหมือนกับหลักเป๊ะทีเดียวมันมันก็มันยังไม่ใช่ใช่ไหมเอาเป็นว่าก็ยึดในเหตุในผลนั่นแหละแต่ว่าเวลาประพฤติจริงๆเราก็รู้สึกว่าจะต้องมีลักษณะของการผ่อนสั้นผ่อนยาวกันบ้างอืมอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันได้ดีก็จะคบกันได้ยาว นะเป็นเพื่อนฝูงกันก็จะคบกันได้แล้วเราก็รู้ใจกันซะการอยู่ด้วยกันเนี่ยควรจะรู้ใจเพื่อนการรู้ใจเพื่อนเนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเตรียมรับสถานการณ์เอาไว้แล้วถ้าเกิดเขาแสดงอะไรออกมาพฤติกรรมอะไรออกมาเนี่ยอ๋อเรารู้แล้วว่าเขาว่าเป็นอย่างนั้นพฤติกรรมมันเป็นอย่างนั้นเราก็รู้เขาเราอ่านเขาออกแล้วตั้งนานมาแล้วดังนั้นเมื่อเขามีพฤติกรรมอย่างนั้นมีนิสัยใจคออย่างนั้นการแสดงของเราก็ต้องรู้จักถนอมเหมือนกันว่ามันจะไปทำให้อะไรต่อมีอะไรมันระเบิดเถิดเทิงไปกันใหญ่อะไรอย่างนี้นะเนี่ยก็เป็นความฉลาดของการที่เราคบกันแล้วความโกรธเนี่ยแล้วมันจะมาดับกันง่ายๆนะความโกรธเนี่ยเป็นเรื่องพูดง่ายๆคือมันเป็นปกติของสัตว์โลกอะไรถ้ามีเรื่องอะไรที่มากระทบจิตใจขัดใจแล้วก็โกรธทั้งนั้นแหละแต่ว่าความโกรธเนี่ยอาจจะมีทั้งโกรธที่ไปทำร้ายและโกรธที่ไม่ทำร้ายอืมอันนี้ไอ้การโกรธแล้วไปทำร้ายกันเนี่ยมันมีผลที่ยาวหลายอย่างติดตามมาปัญหามันก็คอยอยู่ข้างหน้าเลยแหละแต่เกิดลุแก่อำนาจนะพอลุแก่อำนาจปุ๊บเนี่ยพอมีอำนาจเยอะใช่ไหมว่าถือว่าตนเองเนี่ยใหญ่อะไรเงี้ยก็รู้แก่อำนาจปุ๊บเนี่ยก็แสดงความโกรธเกรี้ยวกราดแล้วก็ทำร้ายกันเนี่ยโอ้ผลติดตามมาเยอะแยะเลยแหละพูดถึงเรื่องความโกรธเนี่ยก็มีพระบาลีเป็นหลักฐานยืนยันอยู่ว่าอันทัตมังตะทังโหติยังโกโทสาเตนรังความโกรธครอบงำนรชนใดความมืดมนย่อมมีขึ้นเมื่อนั้นอันนี้เป็นพระบาลีและคำแปลที่ยกขึ้นมาอ้างอิงว่าความโกรธนั้นไม่ดีเลยความโกรธไม่ได้แก้ไขอะไรความโกรธไม่ได้ช่วยอะไร
เจ้าค่ะ
ความโกรธทำลายได้ทุกอย่างถึงทำลายชีวิตกันก็ได้เมื่อมันโกรธถึงที่สุดและความพยาบาทจองเวรล้างผลาญมันกันก็เกิดขึ้นติดตามไปไม่รู้จะเป็นเวลากี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้
เจ้าค่ะ
ดังนั้นก็ต้องข่มความโกรธระวังไม่ให้สาเหตุแห่งความโกรธนั้นมันเกิดขึ้นนะเพราะความโกรธเนี่ยมันมีสาเหตุนะไม่ใช่อยู่ลอยๆไม่มีอะไรก็โกรธกันหน้าดำหน้าแดงขึ้นมาไม่มีสาเหตุมันไม่ใช่หรอกนะมันมีเรื่องดังนั้นน่ะการที่จะถนอมน้ำใจกันเนี่ยก็ต้องดูว่าอะไรมันเป็นเหตุที่จะสร้างความโกรธเคือง
เจ้าค่ะ
นะก็ต้องระวังสาเหตุให้ดีเท่านี้เราก็อยู่ได้อยู่ได้อย่างดี โดยที่ไม่มีความลำบากยุ่งยากเดือดร้อนทุกข์ใจ
เจ้าค่ะ
ที่เป็นผลกระทบจากความโกรธที่มีต่อกันนะ
เจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ ก่อนที่เราจะจบตอนที่หนึ่งนี้นะคะ อันนี้ฟ้าถามเผื่อเลยเจ้าค่ะ ถามเผื่อคนที่เขียนจดหมายหรือว่าส่งเมสเสจมาทางรายการนะคะ ว่าพระอาจารย์พอจะมีวิธีนะคะที่จะช่วยนะคะ ฝึกไม่ให้ใจของเราเนี่ยมีความโกรธได้ไหมเจ้าคะ
เรื่องการที่จะข่มความโกรธก่อนก็ต้องไปศึกษาในพระธรรมว่าพระเจ้าตรัสถึงเรื่องความโกรธไว้ว่ามีผลอย่างไร
เจ้าค่ะ
ความโกรธมันมีผลทำลาย อย่างไรทำลายเขาทำลายตนอย่างไรก็ต้องไปรู้เรื่องราวของกระบวนการความโกรธที่มันเป็นไปนะอย่างนี้แล้วก็ไปศึกษาต่อไปว่าเมื่อเรามีความโกรธแล้วไม่ดีเลยเนี่ยเราก็ต้องสำรวมระวังด้วยการตั้งสติตั้งสติหมายความว่าตามระลึกรู้ถึงความดีงามมีศีลธรรมถึงความมีเมตตากรุณาคือตามระลึกถึงสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันเรานึกถึงมุมดีๆให้มันมากเข้าไว้กว่ามุมร้ายๆที่มันมีไอ้เรื่องร้ายๆมันมีเราก็ค่อยๆที่จะแก้ไขกันไปตามที่ตั้งใจมุ่งมั่นส่วนเรื่องดีๆที่มีต่อกันมีเยอะแยะทำไมไม่คิดล่ะก็จะมีความคิดเรื่องดีๆต่อกันเนี่ยทำให้ใจมันอ่อนลงอ่อนโยนลงไม่โหดเหี้ยมแล้วก็เราคิดถึงเรื่องดีๆกันนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มีคุณต่อกันเนี่ยเคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอะไรกันมาใช่ไหมอย่างนี้ก็เป็นอุบายที่ดีเขาเรียกว่ากุศโลบายทำให้จิตใจมันอ่อนโยนลงไม่หยาบกระด้างและยังต้องรู้ไว้ถึงว่ารู้ด้วยปัญญาว่าความโกรธนั้นเป็นกิเลสกิเลสนี้ทำลายแม้แต่เจ้าของกิเลสเองก็ไม่เว้นน่ะ
อืม
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสิ่งที่เป็นภายนอกบางทีไม่ใช่โกรธในสิ่งมีชีวิตนะคนมาโกรธก็โกรธไปทั่วนะโกรธธรรมชาติโกรธต้นไม้ภูเขาเหล่ากามันก็โกรธได้หมดอะหาเรื่องโกรธได้หมดอะมันคนมักโกรธเนาะแต่เราโกรธอย่างไรเราก็จะไม่ทำร้ายไม่ละเมิดสิทธิกันด้วยการทุบตีฆ่ากันความโกรธเนี่ยเราก็ยังเป็นปุถุชนนะมันก็ต้องมีแหละแหละยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูงจนถึงแบบว่าไม่มีอาสวะกิเลสดังนั้นความโกรธที่ยังมีเนี่ยมันก็ต้องเป็นความโกรธที่เราเนี่ยควบคุมมันนี่การควบคุมก็คือเราเนี่ยก็ต้องมีศีลห้าโดยเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งคือไม่ละเมิดสิทธิ์ในชีวิตของคนอื่นสัตว์อื่นเนี่ยก็ระมัดระวังตรงนี้ให้ดีว่าเราเนี่ยเป็นผู้รักษาศีลละเมิดในศีลห้าแล้วมีผลผูกพันทางกรรมคือต้องใช้กรรมนะเราก็คิดถึงอย่างนี้นะแล้วเราก็จะได้ข่มความโกรธไว้ได้ดีขึ้นเพราะเราก็ตั้งใจแล้วว่าเราจะรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้าแล้วเราก็หมั่นเจริญเมตตาการเจริญเมตตานี่ก็คือเราเนี่ยหามองหาจุดที่
เจ้าค่ะ
ดีของคนของสัตว์จุดที่เขาไม่ได้เป็นอันตรายเราก็สามารถที่จะสร้างความรักความเมตตาในคนในสัตว์นั้นได้แต่ก็นั่นแหละการที่มีเมตตาเนี่ยผู้ที่เจริญเมตตาเนี่ยก็จะโกรธน้อยลงเป็นธรรมดาแต่การที่เราโกรธน้อยลงเราก็อย่าไปทำให้คนอื่นและสัตว์อื่นเขาโกรธเดี๋ยวเราก็ไม่โกรธหรือว่าโกรธน้อยแต่เราทำไปโดยไม่ระวังก็จะไปทำให้คนอื่นสัตว์อื่นเขาโกรธเขาอาจจะทำร้ายเราได้ก็อย่างนี้เหมือนกันนะ
สาธุเจ้าค่ะ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงตอนที่สองเจ้าค่ะพระอาจารย์กับคำถามที่ว่า เป็นคนขี้หึงขี้ระแวงคิดมาก ในเรื่องของแฟนเคยนอกใจค่ะ จะมีธรรมะข้อไหนที่ช่วยทำให้ความทุกข์นี้เบาบางลงไปได้ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงตอนที่สองกันค่ะ
อันทตมังตถาโหติ ยังโกโทสหเตนะรัง ความโกรธครอบงำนรชนเมื่อใด ความมืดมนย่อมมีขึ้นเมื่อนั้น